เอาเอา
พึ่ง
กับกับเพีย
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหลอืมใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
กับอ่า อ่า เอาหาไม้เลี้ยวเพีย ครบเลิกแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ เอาล่ะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับจ่าอีกเช่นเคยกับช่องจ่าเอี้ยงเลี้ยงไม่หยุดนะครับเพื่อนๆ ยังไงรบกวนหน่อยนะกูว่าละนะครับ ช่องนี้เป็นช่องใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ฝากกด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยนะครับ กูจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะ อ่าอยู่เกมไอ้นี่กันนะครับแปะนอนนะครับ Caishen Wins นะครับพระเอกของ พี จี นั่นเองนะครับ เชื่อว่าเป็นเกมหลักเกมฮิตตลอดกาลเพราะเกมนี้แตกหนักมากๆนะครับ เราเลือกได้ว่าเอาหมุนเท่าไหร่คูณเท่าไหร่นะเออสูงสุดคูณยี่สิบหมุนยี่สิบนะครับ โอ้โหยังแจ่มเลยเกมนี้แต่ว่ากูไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่เพราะว่าส่วนตัวกูเป็นคนใจร้อนนะครับเพื่อนๆไม่ชอบอะไรที่หมุนทีละหมุนทีละอันสองอันนะเออไม่ชอบการตกดำแม่งหัวร้อนนะครับเพื่อนๆเออก็เลยไม่ค่อยแตะเท่าไหร่แต่มาเล่นหน่อยนะครับเพราะว่า บวกมานะครับจากเกมภาพวาดทุน สองพัน กว่าบวกมาครึ่งหนึ่งตอนนี้รวมกันเป็น สี่พันสามร้อยสี่สิบเก้า นะครับมาต่อ Caishen Wins ดีกว่านะครับมาเล่นแปะนานเลยลองดูกันหน่อยอ่ะแต่เล่นแบบไหน bet เท่าไหร่วิธีไหนนะครับตามดูได้ในคลิปนี้กันเลยก็ก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิมกลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับหลักๆเลยจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละเจ็ดรอบนะครับเพื่อนๆตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสามทุ่มเลยก็แจ้งสามค่ายหลักๆ พี จี พี พี แล้วก็ joker นะครับค่ายละสี่เกม นะครับเออเก้าโมงถึงสามทุ่มเจ็ดรอบมึงปั่นได้ทั้งวันทั้งคืนเลยก็แจ้งช่วงที่เกมแตกหนักแตกกระจายอะไรก็ว่านไปนะครับมีกลุ่มได้เปรียบกว่าแน่นอนนะครับเพื่อนๆเออมีโอกาสแตกนี่สูงเลยแต่การแจ้งเกมมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆทำความเข้าใจสล็อตนิดนึงนะครับมันมีได้มีเสียอยู่แล้วอยู่ที่ปัจจัยหลายอย่างการปรับ bet การเดิน bet ทุนด้วยที่สำคัญ ถ้าใครสนใจนะจ๊ะก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะจ๊ะกูปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วมานะครับเพื่อนๆเกมนี้ ไว้กันที่กงล้อเหมือนคิว นะครับเพื่อนๆเออเดี๋ยวไป bet ก่อนแล้วค่อยปรับดันซื้อนะครับ เกมนี้ข้อดีทุนน้อยก็ซื้อได้เออเพราะว่ามันซื้อถูกกว่าเกมอื่นๆนะครับไอแปะ แต่กูไม่ค่อยชอบอ่ะเพราะว่ามันต้องผ่านหมุนทีละหมุนนะครับ ถ้าตกดำเมื่อไหร่รู้สึกเฟลเมื่อนั้นนะครับเออแย่จัดเลย มา เกมนี้ก็อิง scatter เป็นหลักนะครับไม่ใช่อะไรคำนวณนะเออลองดูนะครับหลังอัปเดตไม่รู้ จะเป็นไงมั่งนะครับโอ้โหไม่เล่นนานเลยเกมนี้ เออ scatter สองอืมถึงเวลาซื้อแล้ว อือหือกบมาด้วยซื้อสัก สี่สิบสองพันออกไปนะครับเออครึ่งหนึ่งเหลือไว้สองพันสามนะครับมาไฮไลท์นะครับจุดนี้ กงล้อนรกเอ้ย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 โอ้โหมาผ่อนแถวนี้ไม่ชอบเลย เอาไงดีนะครับแม่แตะนานเลยใช้ ใช้ทริคเดิมไหมเทคนิคเดิมส่วนตัวดีไหม นะครับสิบยี่สิบ ยังไงล่ะเพื่อน มาอยู่ เนี่ยกูไม่ชอบเลยต้องหมุนทีละอันทีละอันแม่ง ทำใจไม่ค่อยได้ <laughs> โอ้สวยอยู่ นะครับยังไงเอ้ยมันต้องกดสิบหกนี่ว่าลืมโอ้โหเกือบ ไอ้สัสมันต้องกดถึงสิบหกแล้วก็ไปต่อนะครับเพื่อน โอ้โหดีไม่ตก นี่กูกลัวถึงสิบแปดหมุนสุดท้ายถ้าตกนี่ซวยเลย ยังไงโอ้โหมาผ่อนแถวนี้ โอเค นะครับไม้แรกสิบยี่สิบนะครับเทคนิคประจำที่ใช้เมื่อก่อนลองดูจะจ่ายไหม มันคุ้มไงเพื่อนๆนะครับหมุนช่างแม่มัน นะครับเอาคูณไว้ก่อน นี่ โอ้โหจะคืนทุนแล้วจะคืนแล้วโอ้โหขาดซอง เมกะหนึ่งสี่แปดศูนย์นะครับเพื่อนๆ โอ้โหว้าวจะคืนทุนแล้ว ยังไงล่ะคืนแล้วนะครับคืนแล้วคิวด้วยพันสองแปดสิบ โอ้โหแปดร้อยยังไงต่ออือหือ สองเก้าสองศูนย์นะครับระดับซูเปอร์ด้วย ที่เหลือกำไรกูล้วนๆนะครับบวกมาแล้ว สองพัน กว่า โอ้โหอย่าว่าวอี อย่าว่าเด สามหมุนโอ้โหจะให้กูแค่นี้เหรอ อ่าประทัดมาอยู่ สองร้อยสี่วายโผล่แล้ววายโผล่แล้วโอ้โหสองพันแปดแปดสิบ ชิงสี่ร้อยอือหือ โอ้โห ซูเปอร์รอบที่สองสามพันแปดอีกสองหมุน หมุนสุดท้าย ประทัดสองร้อยสี่ยังไงต่ออือหือ จบไปที่แปดสี่สี่ศูนย์นะครับเพื่อนๆเออเทคนิคส่วนตัวนะครับสิบยี่สิบนะครับแต่ใช้แปดก็ได้แล้วแต่นะนะครับแต่กูชอบกดสิบยี่สิบนะครับที่ใช้เมื่อก่อน โอ้โหเดินมา ไม้เดียวนะครับรู้เรื่องเลยเหลือเชื่อนะครับแตกปืนเสยนะครับ เออพูดเป็นพม่าเลยกูแตกหมื่นเสยนะครับ ก็ทุนตั้งต้น สองพัน นะครับแตกภาพวาดมารวมเป็น สี่พัน นะครับแล้วก็มาต่อไอ้แปะกดเบ็ดสี่สิบนะครับ มาให้เดียวรู้เรื่องเลยต้องใช้คำนี้นะครับเพื่อนๆโอ้แม่งง่ายจังวะไอ้แปะ นะครับบวกง่ายๆเลยนะครับนี่เกมมันต้องเลือกเห็นไหมกูบอกมึงแล้วนะครับมันต้องเลือกเล่นไม่ใช่เล่นมั่วๆเล่นเกมมั่วๆเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ก็พระเอก พี จี นะครับยอดฮิตตลอดกาลนะครับแตกหนักมากๆสำหรับเกมนี้ Caishen Wins นะครับเรียบร้อยเลยกำไร สองคลิปนะครับรวมกัน แปดพัน โอ้ทุนตั้งต้น สองพัน เองนะครับอ่ะก็จากลาไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับเพื่อนๆก็ฝากหน่อยนะครับช่องนี้เป็นช่องใหม่นะครับฝากกด sub ไว้หน่อย นะครับกูจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับส่วนถ้ารอบหน้าจะอัพเกมอะไรอัพคลิปอะไรก็ฝากติดตามแล้วกันอ่าก็ก่อนจากไปนะครับฝากเพื่อนกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จาหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ